เรามีความเชื่อว่าการทำกสิกรรมเนี่ย มันไม่ต้องใช้สารเคมีได้ ก็จัดการอบรมตั้งแต่ปี 2540 ตอนสมัยแรกไม่มีห้องอบรม อบรมใต้กอไผ่กลางเต็นท์อบรมบ้างอะไรบ้าง ผมก็ตั้งกลุ่มนะครับ เพื่อจะให้คนในพื้นที่ได้เข้าใจและรู้จัก ก็ตั้งชื่อว่ากลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียวนะครับ ประมาณต้นปี 40 พอทำเป็นกลุ่มแล้วผมก็ทำโครงการไปถึงมูลที่ชัยพัฒนานะครับ ก็มีหนังสือจากราชเลขามาถึงผมว่า พระองค์ท่านให้รับกลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษ ไว้ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริวันที่ 9 ตุลาคม 41 นะครับ ปี 42 เราก็จดสหกรณ์ทีนี้ มันก็เลยที่นี่มันก็เลยเป็นองค์กรเหมือนเหรียญสองด้านใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งก็คือ ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ อยู่ภายใต้โครงการพระราชดำริอีกด้านหนึ่งก็คือสหกรณ์ที่รวมชาวบ้าน ในการวางแผนในการปลูกในการรับโควต้าอะไรต่างๆ
กระทรวงพาณิชย์โดยกรมค้าภายในเนี่ยทำเรื่องหมู่บ้านอินทรีย์มาตั้งแต่ปี 59 นะครับเราผลักดัน สร้างนะครับการรับรู้สร้างองค์ความรู้สร้างสิ่งที่จะเป็นอาหารของโลกหมู่บ้านอินทรีย์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดนครราชสีมาเราอันนี้เป็นภาคส่วนต่างๆที่ในโคราชเราทำงานร่วมกัน นะครับพาณิชย์เนี่ยเป็นปลายน้ำที่จะมองเรื่องการตลาดจะเชื่อมไปสู่กระทรวงเชื่อมไปสู่การตลาดในระดับประเทศให้
แม่เข้าร่วมโครงการของโครงการส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษตั้งแต่ปี 43 ค่ะ แม่ทำมาเราไปเรียนหนังสือก็หยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ได้ช่วยแม่ตลอดค่ะ ก็เรียนจบปริญญาตรีคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ แล้วก็ทำงานที่โรงพยาบาล 2 ปี จากนั้นก็ไปฝึกงานประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็ทำเกษตรเรื่อยมาตอนนี้ปีที่ 7 แล้วค่ะ
คือใจรักครับพี่ทำที่พวกผักอินทรีย์นี่ครับผมที่เราได้เอาไปขายให้ลูกค้าคนที่เขาไม่มีโอกาสคนกรุงเทพแบบที่ไม่มีโอกาสได้ทำแล้วก็เขาได้กินผักดีๆนะครับผู้พี่
ตอนที่โควิดมาแรกๆบางทีนี่เข้าเนื้อแบบเต็มๆเลยนะคะ <laughs> ยังไปส่งทุกอาทิตย์เหมือนเดิมเพราะว่าเราสงสาร ลูกค้าเราด้วยแล้วคิดถึงลูกค้าเราด้วย
มันอยู่ได้แล้วก็ผมคิดว่ามันจะยิ่งอยู่ได้ดีในอนาคตด้วยครับเพราะว่าเทรนด์ในทุกวันนี้เขาจะชอบอาหารที่ปลอดภัย ที่ ไม่เป็นอันตรายต่อคนกินคนก็ค่อนข้างศึกษาแล้วก็มีข้อมูลความรู้ในเรื่องของพวกนี้เยอะมากขึ้นเพราะว่าสื่อต่างๆเขาก็จะ บอกแล้วก็ให้เห็นเยอะขึ้น
เกษตรอินทรีย์มาแรง แก้มแดงจะแต่งกับพี่ไหม แต่งกับพี่ไม่มีวันอดต ย มาช่วยการเก็บพืชพันธุ์ออกขาย เดี๋ยวนี้คนไทยนิยมผักไร้สาร พึ่งตนเองแล้วได้คืนกำไรให้สังคม เชิญนะแม่เอวโกลมมาชื่นชมความพอเพียง